สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คนไข้เป็นอะไรมาคะ พอดีมีน้ำมูกไหลเล็กน้อย จามบ้างเป็นบางเวลา มีไอคอกไอแคก บางทีลงคอไปเป็นเสมหะ หายใจติดขัด นอนหลับไม่ได้มาสามวันแล้วค่ะ บางเวลาผดผื่นขึ้นเต็มตัว
โอ้
ยิ่งอากาศร้อนนะอุ้ยยิ่งคันเลยจะเดินจะวิ่งหอบหืดตลอด
โอ้
ต้องพกยาพ่นติดตัวเลย
ตายแล้ว
แล้วคนไข้ตอนนี้ทานยาอะไรอยู่คะเนี่ย กินยาแก้แพ้ทั่วไปที่เขาขายกัน แต่ง่วงมาก ทำงานไม่ได้เลย อุ๊ย ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดคนไข้กินแบบนี้ ตายสถานเดียวเลย ลองตัวนี้ไปดูดีไหมคะ เป็นอาหารเสริมภูมิแพ้ ที่จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีมากยิ่งขึ้น มันดีจริงเหรอคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สารสกัดตัวนี้นะคะ เป็นเห็ดชิตาเกะมาจากญี่ปุ่นที่จะช่วยในเรื่องของเสริมภูมิแพ้แล้วก็ช่วยและมันใช้อาการบรรเทาหวัดจามน้ำมูก ลองไปดูสักกล่องไหมคะ ซื้อวันนี้นะคะ โปรหนึ่งแถมสอง ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ นั้นดิฉันขอตัวละค่ะ สวัสดีค่ะ